น้องอุ๋งอิ๋งถึงกับต้องออกมาโพสต์แบบนี้เช้ามืด แฟนคลับ เอฟ ซี แห่คอมเมนต์ ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะซึ่งเป็นจั่งใดกันแน่พี่น้องเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้ใดได้เข้าไปในกลุ่มปิดไลฟ์สดกันแน่เนาะครับผมเนาะอยู่ในไลฟ์สดเบิ่งกันแบบสดๆฟังเสียงกันแบบชัดๆภาพแบบชัดๆบอกกันเลยว่าเมื่อคืนนี้เต็มอิ่มกับการแสดงของอีหล่าน้อยเฮาแน่นอนเพลงที่อีหล่าน้อยเฮานำมาร้องเมื่อคืนนี้บอกได้เลยว่าสุดๆนะครับผมเนาะแล้วก็ภาพบรรยากาศพี่น้อง เอฟ ซี หน้าเวทีให้การต้อนรับอีหล่าน้อยเฮาเป็นอย่างดีและทะเลดาวนะครับผมเนาะกับเพลงคืนบอกกันเลยว่าอบอุ่นจริงๆนะครับผมเนาะกับภาพบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมากับการย้อนวันวานนะครับผมเนาะย้อนความทรงจำกับเวทีที่อีหล่าน้อยเฮาขึ้นวันแรกที่ศาลเจ้าปู่สมิงพรายข้างปั๊มปตทนะครับผมเนาะอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเชื่อว่าหลายคนน่าจะจำกันได้เป็นเวทีแรกที่อีหล่าน้อยเฮาขึ้นทำการแสดงอย่างเป็นทางการในฐานะสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการของอีหล่าน้อยเฮานั่นคือสถานที่แรกเวทีแรกที่อีหล่าน้อยเฮาได้ขึ้นนะครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความหมายต่ออีหล่าน้อยเฮาซึ่งอีหล่าน้อยเฮาเองก็ได้ออกมาโพสต์นะครับผมเนาะผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงตั้งแต่เช้ามืดเลยพี่น้องอีหล่าน้อยเฮาได้ออกมาโพสต์ว่าระยะเวลาในการเดินทางของคนอื่นมันอาจสิเร็วแต่สำหรับหนูในระยะของการเดินทางที่หนูได้ก้าวเข้ามาในบ้านสาวน้อยหลังนี้มันมีความหมายในชีวิตของเด็กน้อยคนนี้เสมอหนูบ่เคยลืมว่าหนูมาจากไสผู้ที่สร้างหนูเฮ็ดให้หนูมีทุกมื้อนี้ได้หนูบ่เคยลืมว่าต้นกำเนิดหนูเป็นแบบใดขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจพ่อนนท์แม่บีทีมงานอาจารย์นักดนตรีทีมงานพี่ๆแดนเซอร์ทีมงานครูผู้อยู่เบื้องหลังโชว์สวยๆของหนูทีมคอนวอยหากบ่มีผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนคือสิบ่มีโชว์สวยๆให้พ่อๆแม่ๆด้านหน้าเวทีได้เบิ่งได้ชม ทุกคนในวงคือครอบครัวของหล้าอีกครอบครัวหนึ่ง ทุกคนในวงคือพ่อคือแม่คือพี่คือน้อง คือเพื่อนของหนูเสมอ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่อยู่สู้เคียงข้างเด็กน้อยคนนี้เสมอ ขอบพระคุณที่ซัพพอร์ตครอบครัวหนูและคอยอยู่เคียงข้างหนู อยู่ตลอดบ่ว่าถนนเส้นนี้ที่หนูเดินสิพ้อหยัง พ่อพ่อแม่แม่กะพร้อมเดินไปกับหนูตลอด จากที่เด็กน้อยบ้านๆคนหนึ่งฝันอยากมีบ้านมีรถมีเงิน จนทุกมื้อนี้ครอบครัวหนูมีอยู่มีกิน มีได้ทุกมื้อนี้กะเพราะพ่อโจ ผู้พาหนูเฮ็ด ผู้พาหนูสร้าง ผู้พาหนูหา ขอบพระคุณที่พ่อมอบโอกาสดีๆให้หนูเด้อจ้า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยทุกท่านที่บ่ถิ้มบ่ปะหนู ในมื้อที่หนูพ้อมรสุมอุปสรรคนานาที่เข้ามา ขอบพระคุณบ้านฮักหนูทุกหลังที่เดินทางมานำหนู ในการเดินทางของหนูหนูอุ่นใจที่มีพ่อพ่อแม่แม่เดินทางในสายนี้นำ ดวงใจดวงน้อยๆดวงนี้ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เฝ้าทะนุถนอม คอยดูแล คอยใส่ใจจนดวงใจดวงนี้แข็งแกร่งในถนนสายนี้ จนทุกมื้อนี้หนูบ่ย้านอิหยังเพราะหนูมีพ่อพ่อแม่แม่ที่คอยอยู่สู้มานำหนู ถึงหนูสิโตส่ำใดพ่อพ่อแม่แม่ก็ยังเห็นหนูเป็นเด็กน้อยในสายตาตลอด หลังจากนี้หนูสัญญาว่าหนูจะสร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ และคอยฝึกฝนในสิ่งที่หนูบ่เก่ง คอยฝึกซ้อมและสร้างรอยยิ้มให้พ่อพ่อแม่แม่แบบนี้ตลอดไปเด้อ ดวงใจดวงน้อยๆครับเป็นจั่งใดกันแน่พี่น้อง ได้ฟังได้อ่านโพสต์ของอีหล่าน้อยเฮาแล้ว พี่น้อง เอฟ ซี มีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่เนาะครับผมเนาะ อ่า ได้อ่านโพสต์ของลูกสาวแล้ว ลูกสาวก็เผยความรู้สึกในใจล่ะพี่น้อง ขอบคุณระยะเวลาที่ผ่านมา ขอบคุณผู้ให้โอกาสเนาะครับผมเนาะ อ่า ทางพ่อโจแม่นุช อ่า พ่อนนท์แม่บี อ่า ย่าสุภาพ ลุงอำนาจเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ทีมงานทุกผู้ทุกคน ผู้อยู่เบื้องหลังทุกผู้ทุกคน และก็สิ่งที่ลืมบ่ได้นั่นก็คือ พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับที่คอยสนับสนุนอีหล่าน้อยเฮาจนถึงทุกมื้อนี้นะครับผมเนาะอีหล่าเฮาก็ออกมาขอบคุณ อีหล่ายังเผยว่าหนูบ่ย้านอิหยังแล้วเนาะครับผมเนาะถ้ายังมีพ่อพ่อแม่แม่ FC เดินเคียงข้างหนูแบบนี้ และสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเอง สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ สร้างความสุขให้พ่อแม่แม่ FC แบบนี้ตลอดไป ดวงใจดวงน้อยๆของอีหล่าน้อย บอกเลยเนาะครับผมเนาะอ่านไปก็รู้สึกดีใจนำอีหล่าน้อยแหมพี่น้องลูกรู้สึกแบบตื้นตันนำลูกสาวเนาะครับผม เพราะเราเห็นตั้งแต่อีหล่าน้อยเข้ามาตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ ยิ่งเห็นน้องไปได้ไกลเนาะครับผมเพราะเรายิ่งมีความสุขเรายิ่งดีใจกับลูกสาวกับอีหล่าน้อย อยากให้อีหล่าน้อยประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ทางช่องบ่าวอีสานพร้อมอยู่เคียงข้างลูกสาวเสมอและเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนคิดบ่ต่างจากบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะพร้อมอยู่เคียงข้างลูกสาวเสมอบ่ว่าจะเป็นในวันที่มีความสุข วันที่เหนื่อย วันที่มีความทุกข์ใจ เราจะฝ่าฟันไปด้วยกัน ซัพพอร์ตความรู้สึกของอีหล่าน้อยเฮาแบบนี้ไปนำกันเนาะครับผมเนาะผมเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC จะคอยอยู่เคียงข้างลูกสาวเสมอ ครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆให้กำลังใจอีหล่าน้อยเฮาการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอนะครับผมเนาะควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา คุณก็ต้องให้เกียรติคนอื่นเขาก่อนบ่าวอีสานจะย้ำเตือนสติแฟนคลับ FC อีหล่าน้อยเฮาอยู่เสมอ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม